สวัสดีครับผมอยู่กับบุญรอด ดั้มTeam เช่นเคยนะครับ อ่ะเปิดบ่อใหม่อีกบ่อนึงครับหลังจากบ่อนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ เดี๋ยวพามา ดูผลงานของเจ้าก้านยาวก่อนครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับบ่อนี้บ่อว่า บ่อที่ว่ามีขี้โคลนเยอะๆ เจ้าก้านยาวกับรถไถช่วยกันเอาขี้โคลนออกครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเนี่ย ทีนี้ก็ จะทำการ ลอกบ่อตัวนี้ต่อเนื่องจากว่าที่ลงเรายังค้างคาเขาอยู่ค้างไว้อยู่ครับยังไม่ ครบจำนวน ก็เลยต้องเปิดบ่อนี้เพื่อเอาดินไปลงให้ครบจำนวนกับที่เจ้าของต้องการไว้ฮะ อ้าวก่อนที่จะเปิดบ่อใหม่นี่ ขอหาปลาหน่อยเถอะแก้แค้นครับ ดูครับวิทน้ำเลย เครื่องวิทน้ำรุ่นนี้อย่าไปหาซื้อนะแพงมากครับ <laughs> อ้าวเดี๋ยวเตยวิทใส่นี่เลยฮะ อย่าดูกันครับว่า จะได้ปลาไหม บ่อนี้ได้ปลาช่อนตัวโลกว่าไปตัวหนึ่งปลาดุกสี่ตัว ปลาไหลตัวใหญ่ตัวหนึ่งครับ ตอนนี้ขออนุญาตวิทน้ำก่อน วิทไปด้วย ดูปลาไปด้วยฮะ น้ำไม่เยอะนะ ถ้าน้ำเยอะผมจะต้องไปเอาเครื่องสูบมาสูบนะครับ ถ้าใช้เครื่องนี้สูบคงจะไม่ไหว โอ้ ต้องหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน นี่ เดี๋ยวผมพามาดูอะ ดูอย่างนี้ไม่ค่อยถนัดไม่ค่อยเห็นชัดเจนเท่าไหร่ มาด้านนี้ดีกว่า เฮ้ น้ำอยู่ประมาณนี้แหละฮะ น้ำก็อยู่ประมาณครึ่งหน้าแข้งนะ อยู่เฉพาะเกาะตรงนี้แหละ นี่ เราจะทำการขยายบ่อนะ เดี๋ยวเราให้ดูก่อน เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งจะจำไม่ได้ ว่า อดีตเคยเป็นบ่อเก่าปัจจุบันจะทำให้เป็นบ่อใหม่ฮะเดี๋ยวจะเปลี่ยนโฉมบ่อให้ฮะ ว่าจะออกมาสวยเหมือนบ่อที่ผ่านมาหรือเปล่า อ่ะทีมงานบุญรอดเตรียมตัวจับปลาก่อนช่วงนี้ หมดดินนะ บ่อนั้นหมดแล้วจะเอาบ่อนี้ต่อ อ่ะวิทย์กันเข้าไปครับวิทย์เข้าไปช่วงนี้วิทย์ไปก่อน น่าอยู่ประมาณสักยี่สิบบุ้งกีแหละน่าจะแห้งฮะ โอ้บักต่อซูโม่ ถือคุน้าไปไหนอะโอ้ลงไปจับข้างล่างเลย ทางนี้วิทย์น้ำลงบ่ออีกทางหนึ่ง ลงไปจับข้างล่างเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า อ่ะ เป็นไงได้ไหม นี่ นี่ลงมาข้างล่างกันเลยฮะ เสียเต้ยทำทางลงไว้ให้ด้วยนะ ผมถามว่าเอาไว้ทำอะไรตรงนั้นน่ะ ตรงมุมนั่นน่ะ บอกเอาไว้สำหรับให้คนเดินลงไปจับปลาครับเฮียสา เออเอาทำไป <laughs> ทำไปอ่า ก็จริงๆแหละ ทำไปทำมาสองคนนี้ได้ลงมาจับปลาจริงๆฮะ อยู่ใกล้ไม่ได้นะเดี๋ยวน้ำกระเด็น เครื่องสูบน้ำซึ่งมีราคาแพงมากครับกำลังสูบน้ำอยู่ตอนนี้ อ้าวแล้วทำไมนี่โอ้โอ้โอ้เจออะไรเนี่ย โอ้ เต่างอยเต่างอยหรือเปล่าเต่าเต่าเต่า โอ้เจอเต่า เนี่ย จะเดินไปไหนนะครับ เดี๋ยวจับเต่าไว้ก่อนจับเต่าไว้ก่อน อ่ะงานนี้ได้เต่าครับได้เต่า เนี่ย เดี๋ยวต่อเดี๋ยวดูตอนต่อไปครับว่าเราจะได้อะไรขึ้นมามั่ง ตอนนี้ได้เต่าแล้วครับปลายังไม่ได้เลยได้เต่าแล้ว แต่ดีนะผมทีมงานผมไม่รับประทานเต่าฮะ เดี๋ยวผมจะเอาไปปล่อย เอาไปปล่อยแหล่งน้ำดีๆให้เขาได้อยู่สบายสบายฮะ นี่ ได้เต่าแล้ว อ้าวเตรียมคุเตรียมกระมังกันมา เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นการลงไปจับปลากันแล้ว อ่ะผมลงมาดูทางด้านนี้ครับเพื่อจะได้เห็นปลา เนี่ย สังเกตหรือจำไว้เลยนะครับเวลาขุดบ่อเราเรามีพื้นที่ มีพื้นที่เป็นบ่อลูกรังหรือขุมทรัพย์เนี่ย ต้องขุดให้ผ่านชั้น ชั้นหินลูกรังนะ เพราะว่าถ้าไม่ผ่านชั้นหินลูกรังนี่ขุดแค่ ลูกรังนี่มันเก็บน้ำไม่อยู่ฮะ ผมสังเกตมาหลายบ่อแล้วเก็บน้ำไม่อยู่ต้องให้หมดลูกรังฮะถึงดินดานครับถึงจะเก็บน้ำอยู่ บ่อลูกนี้ก็เช่นกัน ไม่เคยถึงหน้าฝนเลยที หน้าแล้งหมดตลอด ปลายฝนก็หมดแล้วน้ำน้ำซึมไปหมดแล้วนี่ สังเกตนะถ้าขุดต่ำกว่าชั้นลูกรังจะมีน้ำขังแต่ถ้าขุดเสมอชั้นลูกรังตรงนี้ไม่มีน้ำขังฮะ นี่ครับจำไว้เลยนะครับ ต้องขุดให้พ้นชั้นลูกรังนะนี่ตรงเนี้ยน้ำขังฮะโอ้สังเกต มีลูกปลาคอกลูกปลาช่อนด้วย โอ้มีอยู่มีอยู่ เห็นหลายตัวอยู่เนี่ย แต่เห็นแต่ตัวเล็กๆนะ เนี่ยเห็นลูกปลาคอกอ่ะลูกปลาคอกกับลูกปลาช่อนอ่ะ เยอะเลย จะต้องมีแม่มันแน่นอนแหละ นี่ผู้สังเกตการครับ หัวหน้าวายหรืออาจารย์เต๋อ มีสองชื่อ อ่ะผมพาเดินสำรวจ บ่อก่อน น้ำจักเริ่มยุบลงยุบลงแล้วนะ หน่อยเดียวครับแค่ครึ่งหน้าแข้ง ตรงนี้ขุดตื้นๆเองฮะ แต่ฝั่งนี้ ต่างระดับประมาณห้าสิบเซน โอ้บักต่อซูโม่ลุยเลยเฮ้ยไม่กลัวงูอ่ะ ไม่กลัวงูอ่ะ นี่ ลูกปลามันมีลูกปลาช่อนมันก็ต้องมีแม่มันแล้วครับผมว่า อ่ะตอนนี้ก็ วิทน้ำไปก่อนครับวิทน้ำไปก่อน รออีกไม่กี่อึดใจครับเดี๋ยวเจ้าก้านยาวลงมา แหวกขี้โคลนในพงหญ้านี้ น่าจะมีปลาให้จับอยู่ เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกันตอนนั้น แต่ตอนนี้ ให้เจ้าก้านยาวสูบน้ำก่อน วิทน้ำก่อน อ่ะ น้องนัดเราก็มาดูให้กำลังใจสามีครับ <laughs> นั่งอยู่ใต้ต้นมะม่วงเลยนะ ไม่ใช่ใต้ต้นกระโดนะใต้ต้นมะ อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาลุ้นกันครับมาจับปลาด้วยกันครับ สำหรับคลิปนี้บุญรอดสวัสดีครับ